โย่เฮฮาสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ใน Survivor Game นะฮะ อ่าเฮ้ยคนไทยเยอะเว้ย อืม นี่ อ่านอะไรวะ อ๋อ I L O T H อิลิเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงคนนี้ครับ นี่ผู้หญิงนะจะน่าจะเป็นผู้หญิงนะ ไอ้ลิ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 ลงท้ายเนี่ยนะ นี่มันก่อนได้ปะวะ คนไทย แม่งพิมพ์ไม่ได้ Thailand no Q อ่า โอเคเรายังไม่ดังนะยังไม่มีใครรู้จักนะครับ ถ้าเสียงแอร์มันดังก็ขออภัยด้วยนะฮะลองฟังเสียงแอร์ดิ โคตรดังเลยนะโอเค มันเริ่มมันยังวะ เอาละเอามาแล้วมาแล้ว ปุ๊บกระโดดก่อนเอ้ยกระโดดกระโดดไม่ได้ว่ายน้ำแล้วกันครับอืม อืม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  อืมอืม อืมอืม เฮ้ยคนไทยขอคนไทยขอ คนไทยเอ้ยไม่เหลืออะไรเลย เหลือให้ค่อยมั่ง ไก่ก็ยังดีนะเจ๊ ไม่เหลืออะไรเลยเหรอ เห็นคนไทยก็ไอเห็นคนไทยตาดำๆเถอะนะ อุ้ย จะกระโดดดูครับปุ๊บอืม อืมอ้าวโดดไม่ได้ อ๋อเอ้ยมีคนเข้ามาไหนเว้ย เราตัวเปล่านะจ๊ะไม่มีเลยนะจ๊ะเอ้ยดาบทองเอ้ยดาบทองโดนแล้วเอ้ยกูโดนแล้วโดนเร็วเอ้ยตายตายแล้ว อ่า โอเคครับ เอามามาไม่ยอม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  เมื่อกี้ใครฆ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคุณ คุณกี้ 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 น่าจะเป็นคนไทย ไทยฆ่าไทยใช่ไหม หืม ไทยฆ่าไทยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ มีคนไทยอยู่แถวนี้อีกไหมเนี่ย โอ้โห มันไปรวมเลยตรงนั้นวะเนี่ย สมัคร อ๋อ สมัครอยู่ โอเค ขอ ขอแก้ตัว ขอแก้ตัว มันกระตุกจังเด็ด มันกระตุก มันกระตุกครับ ปิดสปาว เอ่อ เสียงก็ถือว่าลดแล้วนะ เอ่อ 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 ปรับความละเอียดของแมป เอาสุดเลยน่าจะลื่นขึ้นนะ เออ อันนี้อะไรวะ แสง อ๋อ แสง แสงลดลงหน่อยนะฮะ จะได้ไม่กิน frame rate ไม่กิน frame rate นะจ๊ะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวดู skin ก่อน นี่ครับ นี่ skin ผมนะ จำไว้นะ ส่วนชื่อที่ผมใช้ เอ่อ เอาง่าย ผมมี โอ้ map ไม่โหลดก็ไม่โหลดเกินว่ะ มันไม่โหลดใช่ไหม สำนึกออกเข้าใหม่ฮะ นะ มีปัญหาบ่อยนะ ไม่ได้เล่นนานนะเซิร์ฟเนี้ยนะ นะ อ่า ล็อกอิน ลิฟโบสนะ อ่า ผมมีสองชื่อนะ แต่มันจะไม่เหมือนกันนะ มี เอ ดี เอ็น Gamer ที วี กับ เอ ดี เอ็น Gamer ที เอส นะฮะ ที่ผมใช้เล่นอยู่นะครับนะ จะมีอยู่สอง สองอย่างนะฮะ สองชื่อที่ผมใช้นะครับ แต่ skin เดียวกันนะครับ นี่คงไม่มี skin เหมือนผมละ มันไม่มีให้โหลดนะครับ นะ เอ้ย อย่าบังค่อยสิ เออ ทำไมเราตามฮีโร่บายวะ โอ้ เซิร์ฟไม่ว่างอ่ะ มันกระตุกด้วยคนเยอะด้วยครับ อันนี้ประมาณ สี่โมง เป็นเวลาดีในการเล่นเกมครับ เอ้ย มองบังหมด สติง โอเค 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 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขียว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  อะไรจอยอิน ตรงไหนจอย ตรงไหนจอย เออ ยังไม่ว่างเลยว่ะ อืม เนี่ยเจอคนไทยแล้ว นี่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  เอ้ย อย่าบังกันสิครับ ห้องเต็มแล้วเดี๋ยวนี้ เอออันไหนคนไทยวะ นี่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  โอ้สกรีนเหมือนกันชิบหายแล้ว เออ ไอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ เอ๊ะ ไอ้สัส เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เขาได้ เอา เอา บัง บัง ไอ้ชิ มันบังห้องอะ เออ ได้ละ นะ โอ้ เซิร์ฟนี้ อ๋อ ผมเคยเล่นนะครับ เคยเล่น รู้เลยกล่องตรงไหน ไอซีเฮดมันไม่ไทยหรอครับ ฮะ ผมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เลยครับ อยากจะบอกให้เขารู้เราคนไทยนะ ต้องบักก่อนใช่ไหม ไทยนะ เออ มันต้องวักครับ คนไทยมามิดนะ ไทย พิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่มี เออ ยังมีคนไทยครับ ยังมีคนไทย ผมรู้วิธีพิมพ์แล้ว ไทยไม่ฆ่ากันนะครับ <laughs> กลัวตายเว้ย ไทยไม่ฆ่ากัน เอ้า คนละครั้งหาย อ๋อ ไม่พิมพ์แล้ว เออ เราไม่ใช่ วี พี นะฮะ ก็ดีไป พวก พวก วี พี มักจะโดนฆ่าตาย บ่อยนะฮะนะ เชื่อผมนะ อย่า วี พี เหรอ จำชื่อไว้ก่อน เดี๋ยว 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 N โฟร์ U L D N โฟร์ U L D ไม่รู้ชื่อมันอ่านไม่ออก อ่า เจอไอ้นี่นี่เอง มิโลนินิ มิโลนินิ อีอีนะ ชื่อแม่งโคตรจี้เลย มิโลนินิ Action Copper five four three two one go yeah yeah กล่องนี้ ดาบอาหาร อาหาร หมวก อีหยังละเด้อ เอ้ย เยอะเอ้ย ไม่มีเลยเลยโอ้นี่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  นี่ เอาไอ้นี่ทำไร มัวแต่พิมพ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนนี้ก็แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว มีบอกมันแล้วมันอยากอยู่เองนะครับนะ ไม่รู้คนไทยหรือเปล่านะ เราช่วยเหลือทุกคนนะครับ แต่ใครอยู่กับผมเนี่ยถือว่ารุ่งนะฮะ ผมต้องการทีมด้วย อ่า กูนึกว่ามีกองนะครับนะ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับนะ มันฆ่ากันแล้วครับ วี พี บวกด้วย ฆ่า วี พี ซะด้วย ใครมันช่างฆ่ากันครับ เราหนีอย่างเดียว เราหนีเดียว จำได้กล่องอยู่แถวเนี้ย มันจะไม่มีคนตามมา โอ้โห ไม่มีชื่อมันอยู่ใกล้เราเยอะจังวะ อยู่ไหนกันวะเนี่ย มองหันหลัง อู้ เจอหนึ่งเลย เอ้ย อย่าตี อย่าตี อย่า อยู่ได้ ตายซ้ำซ้ำซ้ำซาก ตายบ่อยๆมันไม่ดีนะครับท่านผู้ชม นะ ตายบ่อยๆก็จะเป็นแบบผมนี่นะครับ ตายเอา ตายเอานะครับ โอ้โห มันทรมานผมชิบหายอะ ตายเอา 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 โอเคครับ สำหรับถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟ เอ่อ นี้นะฮะ ส่วน ไอ พี เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ นะครับนะ ไอ พี อันนี้จำง่ายๆมาก ข้างล่างมีอะไรวะ อ๋อไม่มี นะฮะ ผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ให้นะฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ยักษ์นั่นเอง ส่วน เอ่อ น่าจะบางคนก็เคยเข้ามาเล่นแล้วแหละ ไอ พี ที่ผม เอ่อ ไอ พี เซิร์ฟเนี้ยที่ผมชอบเล่นมากที่สุดนะก็ อืม เอส จี แปดหก dot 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 อะไรวะ dot lbsg dot net นะฮะ ก็เออสำหรับวันนี้ตายซ้ำตายซากไปสองรอบแล้วนะฮะ ก็ สิบเอ็ดนาทีจะแจมต่อไหม เออเราไม่ยอมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูว่ามีห้องอะไรบ้างนะฮะ มีมันมีหลายด่านมากนะฮะ ก็ เออห้องเปิดห้องเปิดห้องเปิด เอาสักตาครับก่อนลาท่านผู้ชม นี่แหละฮะ อีกสิบห้าวิเท่านั้น เราอย่าพิมพ์นะฮะ เชื่อผมอย่าพิมพ์ มีคำว่า ที เอช ตายบ่อยชิบหายเลยนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ได้สติ๊กก็หนีแล้วครับ อือหือ ไอ้นั่น วี พี ไปก่อนพวกครับ ใส่ชุดก่อน ไปแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรในตัวเลย เฮ้ยเฮ้ย ใครวะ ใครวะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ เรามามิดนะจ๊ะ ให้มันดูวิ่งช้าๆ วิ่งกระโดดไปครับ สูตรวิ่งกระโดดบางคนก็รู้แล้วนะ ตอนแรกผมยังไม่รู้หรอก ผมไป เฮ้ย ด่านนี้จำได้เลย ของในบ้านนี้ครับ แม่งโคตรเฟี้ยวของในบ้านเนี้ย มีใครตามกูมาปะวะ ประตูบั๊กเหรอ ไอเราไม่มีของนะ โอเค โอเค มามิด เออ โอ้ย ช้า C H A I Thailand C H แตงจิบมาแล้ว ผมลืมคำว่าแตงครับ ขอบคุณ เขาให้เรามาเยอะ เราตอบแทนเขาอย่างเดียวนะฮะ ทีม จะบอกไงเราไม่เก่งอังกฤษเนี่ย โอเค โอเค เยี่ยไป เอ้ย มีคนมา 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 เอ๊ะ ได้ทีมแล้วครับ น่า ไม่ดังยังเสือกมีทีมนะฮะ รู้จักเราปะวะ ไม่ใช่คนไทยชัวร์นะฮะ เย่ มีของแบ่งเราไหม อ๋อ มีอาวุธนะ ขอขอบคุณ เรามีขวาน ทิ้งอะไรมา โอเค ไปไปไป เอ้ย รอด้วย เย้มีคนมาขอเป็นทีม อ่า อยู่อยู่สองคนนะฮะ อ่า ขอ อ่านยากว่ะ เฮีย ไม่มีของเหลือให้เราด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เราไม่มีอะไรจะให้ละ อ่ะ อ่ะ เอาปะ อ่ะ ของเยอะจัด เฮีย เฮ้ย ตีเราทำไมอ่ะ เฮ้ย ตีเราทำไม เราทำอะไรผิด ไอ้ทรยศ เราจะให้ของเราตีมันตอนไหนวะ มันบังอาจมาหักหลังเรา แม่เจ็บใจจริงๆ ตายสามรอบ นะฮะ โอเค โอ้ ทรยศตัวเองยิ่งมากเลย อ่า แล้วก็ตายแล้วสามรอบนะครับนะ มันไวยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนไวมาก อ๋อ อืม อะไร เอ้า น้องลาล่า สวัสดีครับ ไทย ไทยหรืออะไรวะเนี่ย ฮ่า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  sorry อ๋อ เขาบอกขอโทษนะฮะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่โกรธเนาะ เราไม่โกรธ เราไม่โกรธ เฮ้ย เราเล่นครับ นะ นะครับ ก็เป็นแค่เกมเราไม่คิดอะไรนะครับนะ ก็เขาฆ่าเราแล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ถือว่าเป็นเพื่อนเรา สิบวินะ เป็นเพื่อนเราถึงนาทีป่าวะ เป็นเพื่อนเราแค่สิบวินะครับ สามสิบวิมั้งน่าจะใช่ครับ เฮ้ย เป็นเพื่อนเรายี่สิบวินะครับ ไม่ต้องนับหรอกนะ ก็ถือว่าเป็นแค่ ใครเป็น ใครอยู่กับผมหรือแบบ ขอเข้าทีมแค่สิบวินะฮะ ก็ ไม่เป็นอะไรนะครับนะ ก็ถือว่าแบบ ถ้าเขาฆ่าแล้วแล้วเขาบอก sorry sorry ขอโทษเนี่ย คือผมรับเป็นเพื่อนเลยก็ถือว่าผมคิดนะ ว่าเออคุณตั้งใจจริงนะครับนะ เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจฆ่าดิ แบบ แบบมันเผลอไปโดน อะไรประมาณนั้นนะฮะครับ ก็โอเคเราเลื่อยเปื่อยนานแล้วนะครับนะ เลื่อยเปื่อยนานแล้วกี่นาทีแล้วนะเนี่ยสิบเจ็ดโอ้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ มันก็ตกจังเลยคนเยอะไปไหนเนี่ย พันกว่าครับคนพันกว่าครับในเซิร์ฟนี้ โอ้ย พันกว่านะฮะไปดูมาแล้วนะครับนะ ปุ๊บ ปุ๊บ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 ไม่มีอะไรทำเนี่ยโอ้ redstone เดี๋ยวก็เด่นอีก คนนี้ปะอ๋อไม่ใช่ เอ้ยในข่าวนายเป็นนารูโตะเหรอ อยากไฟเหรออยากไฟเหรอ อยากไฟเหรออยากไฟเหรอ อยากไฟเหรอเออเราเล่นเราเล่น นะหาหา โอเคสำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะต้องไปตัดต่ออะไรอีกนานนะครับนะ ก็ต้องไป ผสมผสานคลิปใส่อินทง intro นะครับนะ โอเค ก็ตัดต่อนานใช้ได้ครับก็พรุ่งนี้แหละอัพคลิปเนี้ยนะอัพ พรุ่งนี้อัพคลิปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเอาเอาเอา นะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ พอเพียงแค่นี้ก่อนนะเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับก็วันหน้าไม่รู้จะมีคลิปอะไรลงก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีโยฮู